อ่ะพี่แมนค่ะวันนี้มาขึ้นโชว์กับสาวน้อย
ครับ
ยังไงบ้างคะ
โอ้ก็มาโชว์กับสาวน้อยก็2 ครั้ง3 ครั้งแล้ว
อ่า
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เรานำเสนอเพลงใหม่ของเรา
อ่
อ่า
นะครับซึ่งเป็นบทเพลงที่เพิ่ง
า
on air ไปเมื่อวันที่ 25 ที่
อ่า
อ่า
ผ่านมาวันนี้ 27 ก็แค่ 2 วัน แต่ว่าก็อยากนำเสนอให้แฟนๆที่อยู่บริเวณแถวนวนครนะครับ
อ่า
อ่า
ได้มาดูมาให้กำลังใจ แล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่กำลังชมอยู่ไลฟ์สดด้วยนะครับที่จะเข้ามาดูไลฟ์สด เราก็อยากนำเสนอซิงเกิลใหม่เราด้วยครับ
อ่า
เออสำหรับซิงเกิลใหม่ของเรามันถูกใจเราไหมพี่แมน
พี่แมน
อ๋อผมสไตล์นี้อยู่แล้วครับ
เออ
มันเป็นก็เรา ถามว่าถูกใจไหม มันก็เริ่มต้นตั้งแต่เลือกเพลงแล้วครับ
เออ
เลือกอาจารย์นักดนตรีทำเพลง
เออ
ครับเราก็มาคัดเลือกกันมาก่อน
อืม
มันก็ถูกใจมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะแล้วครับ แล้วก็จนได้สำเร็จสมบูรณ์
อืม
ก็ยิ่งถูกใจมากขึ้น
เออ
ดังนั้นก็ยิ่งอยากให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับถูกใจเราแล้ว
เออ
แต่จะถูกใจแฟนเพลงไหมเราไม่รู้
อ่า อ่า
อ่าแล้วตอนนี้
ครับ
feedback เป็นไงบ้างคะพี่
อ่าแต่มันออกมา2 วันแล้วไง
ก็
เออ
พี่แมน
feedback ถือว่าดีมากสำหรับผมนะครับสำหรับผมว่า
เออ
ทำเพลงเนี่ยแค่วันสองวันเนี่ยพี่น้องให้กำลังใจเข้าไปดูถึง 500,000 600,000 วิวนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับผมแล้ว
อืมอืม
ครับ ดีมากเลยครับ
เออพี่แมน
แฟนเพลงยังต้อนรับ แฟนเพลงยังให้การต้อนรับเราแบบ
อบอุ่นเหมือนเดิม
เออ
มากขึ้นด้วยซ้ำ
เออ
อ่
ครับมาก
เออ
า
ขึ้นด้วยซ้ำ
มันมีแฟนเพลงเก่าๆเราที่แบบมาคอมเมนต์อ่ะเราแบบคิดถึงเสียงพี่แมนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมี
ใช่ครับ ก็จะมีบางคนก็นี่แหละเป็นทำให้เราต้องกลับมา
อืม
คือเราไปนั่งอ่านคอมเมนต์พี่แมนหายไปไหนพี่แมนกลับมาร้องเพลงได้แล้วพี่แมนตายไปไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยบางคน
อ่า อ่า อ่า
อ่า
แล้วทำให้เราอยากกลับมา
เออ
เพราะว่าเรามองแล้วว่ามองย้อนกลับไปว่ากลุ่มแฟนคลับพวกนี้ที่เกื้อหนุนเรา
เออ
ที่ให้กำลังใจเรา
เออ
จนเรามีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็เพราะกลุ่มแฟนๆพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ที่เคยอุ้มชูเรามา ดังนั้นถ้าเราจะกลับมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงคืน จะเป็นไรอ่ะแค่นี้
อ่า
เราก็เลยต้องกลับมาทำว่ามันเป็น คือบางครั้งข้างบนเขาส่งเรามาเพื่อตรงนี้ เราก็ต้องกลับมาทำตรงนี้
อ่า
เออ
จนลมหายใจสุดท้ายเหรอครับ
อ่าพี่แมนค่ะหนูขออนุญาตย้อนถาม
เออ
ครับ
ไปกับการตัดสินใจที่จะมาร่วมทำงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้พี่แมน ทำไมถึงได้ตัดสินใจคะ กับการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เป็นอะไรที่เราคุยกันแล้วมันตรงกัน
อ่า
อ่า
คือบอสโจ และทนายเอ
อ่า
อ่า
ซึ่งเป็น produce
อ่า
คุยกันแล้วมันเข้าทางกัน แล้วผมเห็นศักยภาพของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
ว่าเขามีประสิทธิภาพมากพอ
อ่า
ที่จะทำให้ คำว่าแมนมณีวรรณหรือทีมงานของพวกเราที่จะก้าวไปด้วยกันเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้
อ่า
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมอยู่ที่อาสยามนะครับอาสยามเราก็รู้ว่าอาสยามก็ยิ่งใหญ่พอแล้ว
อืม
อ่า
นะครับแต่ถ้าเราจะไปไหนสักที่หนึ่งถ้าไม่เท่ากับหรือมากกว่า เราก็ต้องคิด
อ่า
ถูกไหมครับ ดังนั้นแต่ผมเห็นศักยภาพของสาวน้อย ผมมั่นใจ แล้วก็อุดมการณ์ตรงกันก็เลยได้ทำคนเมากับหัวใจเกิดขึ้น
พี่แมนขออนุญาตถามนิดนึง
ครับผม
คือด้วยแบบแฟนแฟนหมอลำครับเขาก็จะแบบตีว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีดีแค่กระแสโซเชียล
อ๋อครับ
ผลงานไม่ได้คุณภาพขนาดนั้นสำหรับเราที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เรา
อ่า
รู้สึกยังไง เราแบบมีมุมมองตรงนี้ยังไงบ้าง
ผมว่าถามว่าคุณภาพไหม ผมว่าต้องมาดูนะ
เออ
ต้องมาพิสูจน์นะ
เออ
ถ้าจะนั่งดูอยู่บ้าน หรือว่าไม่ได้เข้ามาสัมผัสจริงๆ ก็สิ่งเหล่านี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงถามว่าโซเชียลดีไหมเขาแน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
แต่ทีมงานของเราก็แข็งแกร่งมากพอ
อืม
ดังนั้นมีแมนหรือมีใครหลายๆคนที่เข้ามาเราก็เป็นการที่พัฒนาศักยภาพให้มากขึ้น
อืม
สิ่งนี้ผมมองว่าเราสามารถที่จะเติมได้ ปรับได้
อืม
และผมเข้ามาถ้ามีอะไรที่พอที่เราจะเพิ่มศักยภาพให้สาวน้อยได้ผมก็ยินดี
อืม
นะสำหรับผมมองว่าทีมงานสาวน้อยเขามีศักยภาพอยู่แล้ว
อ่า
อ่าเราการันตีว่าทีมงานสาวน้อยมีศักยภาพ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
พี่แมนค่ะกับคำพูดของพ่อโจที่ได้พูดตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าจะให้พี่แมนกลับมาดังอีกครั้งจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างเราบ้างคะได้พิสูจน์บ้างหรือยัง
พิสูจน์ตั้งแต่เริ่มแถลงข่าวแล้วครับ
อ่า
เออ
อ่า
<laughs> เนาะตั้งแต่พวกเราไปแถ
เออ
อ่า
ลงข่าวกัน
อ่า
เออ
นะครับตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยมันก็เริ่มเห็นประกายขึ้นมาแล้วว่าแมนมณีวรรณกลับมาแล้ว
อ่า
เออกลับมาละ
นี่ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่า เรากลับมาแล้ว
เออ
และทำให้คนรู้จักมากขึ้น
อ่า
เออ
และยิ่งเพลงนี้ออกมาเนี่ยเราทำให้ตอกย้ำว่า วันนี้เราไม่หยุดอยู่ตรงนี้แน่นอน
อ่า
เราต้องเติบโตต่อไป
เออ
ครับ
พอยิ่งพอมาตรงนี้พี่แมนนะตอนนี้คิวงานของเรามัน
อ่า
ไปถึงไหนแล้วเห็น
มากขึ้นครับเพิ่มมากขึ้นครับจากแต่ก่อนเนี่ยผมก็เลี้ยงควายเนาะก็ไม่ค่อยได้ออกคอนเสิร์ตเนาะ
เออ อ่า อ่า
แต่ทุกวันนี้งานก็เข้ามาเรื่อยๆครับเข้ามาเรื่อยๆยิ่งคนเมาก็มีหัวใจออกมาเนี่ย
อืม อ่า
ก็ซอนุชก็เริ่มรับมากขึ้นแล้ว
อ่าติดต่อเขามาเรื่อยๆเลย
นะครับ ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ
อืม ก็คือถ้าเวลาว่างเราก็อาจจะได้มาขึ้นกับสาวน้อยบ้าง
อืม
ใช่ครับ ทีมงานสาวน้อยนี่ก็ถ้าเจ้าภาพต้องการ
อ๋อ
แมน
อ่ะ
ก็เสริมทัพได้
ครับ
เสริมทัพได้แต่ว่าทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เตรียมรอพวกเราอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งได้คุยกับบอสโจไว้แล้ว
เออ
สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยซึ่งเฮียหน่อยเป็นผู้บริหาร
ครับ
ก็เตรียมโชว์ไว้แล้ว สิงหาน่าจะแบบทัวร์ได้เลย
อ่า
ครับทัวร์ได้เลยครับ
อ๋อคือสิงหานี้คือเตรียมเลยสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับบอสโจคือมี 2วง
อ่า
ครับ2วงที่เตรียมไว้ส่วนคอนเสิร์ตแมนก็ไปเหมือนเดิมเป็นส่วนกลางนะครับ
พี่แมนแล้วด้วยความที่สาวน้อยเขาถนัดโซเชียลมากๆเราต้องปรับตัวไหมในการแบบใช้โซเชียล
ครับ ก็ปรับนะ
<laughs>
ปรับเลยครับซึ่งแต่ก่อนนี้ผมนานๆที่โพสต์ Facebook
โพสทีหนึ่งใช่ไหม
แล้วเราก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียล
อ่า
คืออย่ามารู้เรื่องของผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เราเป็นคนแบบอยู่ท้องไร่ท้องนาอยู่
อ่า
ก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยแต่ทีนี้มาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่า
มันเป็นแนวทางของผู้บริหาร
อ่า
ซึ่งเราได้ทำเราก็ไม่ได้ฝืนตัวเองนะ
อ่าอ่า
มันก็มีความสุขไปอีกแบบเนี่ย
มัน happy
ก็ happy ครับก็มีความสุขไปอีกแบบเฮ้ย
เออ เออ
มันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งนี่หว่า
เออเออ
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะปิดกั้นตัวเอง
เออ
อะไรที่พอจะทำได้แล้วก็ส่งเสริมให้ทีมงานของเราหรือให้
เออ
แฟนๆได้เห็น ความเคลื่อนไหวของเราเราก็ยินดีที่จะทำครับต้องปรับตัวครับ
เออ จริงๆนะเพลงนี้ที่ปล่อยออกมาแล้วคือทางพ่อโจ วางไว้อีกไหมว่าจะอีกกี่เดือนถึงจะปล่อยเพลงพี่แมนอีกทีหนึ่ง
ที่คุยกันนี้ก็จะทำถ้าพร้อมก็ทำเลย
อืม
แล้วก็ไล่กันออกมาเลย
เออ
นะครับซึ่งไม่ได้เน้นว่าต้องช่วงไหนช่วงไหนอะไรยังไง
เออ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเตรียมพร้อมกันอยู่
เออ
ถ้าพร้อมก็ทำเลยทำเลยก็ออกมาเลยครับ
เมื่อกี้อย่างที่พี่แมนบอกว่าก็คือเดี๋ยวสิงหาเนี่ยสาวน้อยลำเพลินโชว์จะได้มีการเริ่มโชว์แล้ว อันนี้ได้มีการวางแผนกันในทีมไหมคะว่าจะมีโชว์เปิดอะไรยังไงกันบ้าง
ใช่ มีครับก็มีฟอร์มทีมไว้หมดแล้ว
อ่า
ครับฟอร์มทีมฟอร์มแดนเซอร์ฟอร์มหางเครื่องฟอร์มอะไรฟอร์ม หมอลำ
อ่า
ฟอร์มนักร้องทุกอย่างก็ฟอร์มหมดแล้วแล้วก็เหลืออยู่ที่ว่าเราซ้อมซึ่งเอาตรงๆตอนนี้บอสโจเพิ่นก็รับงานไว้แล้วนะ
เออเออ
รับงานได้คุยให้ฟังไหมครับ
เออ
โอ้ยผมยังงงเลยว่าโอ้
เออ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอท่าน
อ่า
เออ
ก็ถือว่าเก่ง
เออ
แล้วก็นี่แหละเรา
แต่คือยังไงสิงหานี้พร้อมแน่นอน
พร้อมแน่นอนแล้วเราก็เตรียมพร้อมด้วย
เออ
แล้วผมเชื่อว่าเพลงเราอีก2เพลงที่เราจะปล่อยออกมาตามกันเนี่ยก็สิงหาก็คงได้ปรากฏแล้ว
อ่า
ก็คงจะได้ปรากฏแก่สายตาแฟนๆพี่น้องก็เชื่อว่าพวกเราจะได้ออกไปรับใช้แล้วก็นำผลงานเพลงของเราที่จะถ่ายทอด ไปเจอไปพบเจอกับกลุ่มแฟนเพลงของเราครับ
แอบ spoil ได้ไหมพี่แมนว่าแบบอีกสองเพลงมันจะเป็นแนวแนวไหน
เออ
แนว
หรือจะมี featuring กับใครหรือเปล่านะ
เออ
อ๋อ 2เพลงน่าจะเป็นเดี่ยวครับเพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเป็นเดียวก่อน
เราวางแผนกันว่า3เพลงของแมนเนี่ยจะเป็นเดี่ยวก่อน
อ่า
นะครับเดี่ยวก่อนแต่ว่าจะเป็นคนละสไตล์
อ่า
สไตล์นี้คือจะออกอินดี้ออกแบบร่วมสมัยนิดนึงสำหรับแมนดนตรีหนักๆแน่นๆ
เออเออเออ เออ
แต่อีกเพลงน่าจะเป็นหมอลำจ๋า
เออ เออ
นะครับเพราะว่าเราเกิดมากับหมอลำ
เออ
และอีกเพลงก็อาจจะเป็นลูกทุ่งอีสานจ๋า
เออ
แบบพี่เมาวันเขามานอนอย่างให้ใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ครับผม
อ่ะ
อ่ะพี่แมนฝากเพลงเราหน่อย
ฝาก แน่นอนต้องมีช่องทางออนไลน์ด้วยฝากด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆขอบคุณพี่ๆที่เป็นกระบอกเสียงให้กับแมนมณีวรรณและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณอะไรบ้างล่ะเนี่ยดูเอานะพี่น้อง
ครับ หลายหลายหลาย
<laughs> หลายช่องเลย
เรา
นะครับและก็สำคัญที่สุดก็คือแฟนเพลงของเราที่อุ้มชูเรามาแล้วก็ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาก็ฝากติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินทุกๆศิลปินไม่ใช่แค่แมนมณีวรรณนะครับ ฝากให้กำลังใจด้วยตั้งแต่น้องอุ๋งอิงอ๋อมแอม ทุกๆคนแล้วกันนะครับพี่วัดทุกคนแล้วก็น้องฮักแพงที่เข้ามาใหม่
ทุกคนเลยอ่า อ่า
แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับบอสโจด้วยนะครับสำหรับแมนมณีวรรณก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดคือคนเมาก็มีหัวใจให้แฟนๆช่วยติดตามแล้วก็เพลงต่อๆไปก็ขอให้ติดตามต่อไปขอบคุณน้ำใจทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ อินเสิร์ตแป๊บ
มากครับ